ทางด้านของโอ๊ตมิวค่ะเป็นนักแสดงซีรีส์วายนะคะซีเรื่อง Beyond the Star ค่ะเส้นทางรักพิชิตดวงดาวได้มีการออกมาอัดคลิปร้องไห้ค่ะหลังจากที่ตัวเขาเองเนี่ยทนความอัดอั้นมานานเพราะว่าเขาไปตัดผมคุณผู้ชมคะ แต่โดนช่างตัดผมเนี่ยตัดไปโดนหูเย็บไปเกือบเจ็ดเข็มค่ะโดยทางด้านของอดมิลเนี่ยก็ร้องไห้ร้องไปเล่าไปนะคะว่าโดนช่างตัดผมเนี่ยตัดหูหลังจากที่ไปตัดผมที่ร้านแห่งหนึ่งย่านทองหล่อค่ะแต่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจึงขอสื่อให้ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้หน่อยเพราะว่าช่างตัดผมเนี่ยทำไมถึงประมาทแบบนี้มาตัดหูเขาได้ยังไงแล้วเพื่อพอ่อผู้ชมขาไม่รับผิดชอบด้วยอ่ะไม่รับผิดชอบไร้ความรับผิดชอบไร้จรรยาบรรณซึ่งเป็นร้านตัดผมย่านทองหลอ่อเอาเป็นว่าช คลิปนี้กัดีกว่าค่ะแล้ตอนนี้ค่ะระยะเวลาผ่านไปประมาณเดือนกว่าแล้วโอทยังไม่ได้รับการเยียาใดๆนอกจากค่ารักษาหนึ่0หมบาทแค่นั้นเลยครับซึ่งตอนนี้ช่างตัดผมคนนั้นก็ยังไม่ได้มีการติดต่อหรือยังไม่ได้มีการรับผิดชอบใดๆนอกจากนี้ครับซึ่งตอนนี้ สิ่งที่อดเกิดขึ้นคืออดเป็นแผลเป็นที่หูเราทํางานในวงการบันเทิงทํางานแสดงลําบากใจซึ่งร้านตัดผมร้านเนี้ยช่างตัดผมนคนนี้เป็นสปอนเซอร์ให้กับทางสังกัดนะครับและเมื่อศิลปินคนไหนผมยาวหรือว่าต้องการทำผมทรีทเมนต์สีผม ต้องไปทำกับร้านนี้เท่านั้นเหตุผลเพอเป็นสปอนเซอร์ครับและการที่เขตออกมาพูดในครั้งนี้อดไม่ได้ต้องการที่จะดิสคัชชันใครหรือต้องการทำให้ใครเสียหายนะครับแต่เราออกมาเพื่อปกป้องสิทธิของตัวเองที่โอดไม่ได้รับการเยียวยาใดๆเลยโอดทนไม่ไหวแล้วทุกคนอแบบ ก็อยากได้รับความเป็นถามว่าอยากาเรียกร้องสิทธิ์ให้ตัวเองไนดะ